ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามหนึ่ง สามหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก แปดเก้า แปดเก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่แปดเก้า สี่แปดเก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย พิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า